พร ไอ้บัดซบ
ทำไมล่ะเพคะ ในสารเขียนมาว่ายังไง ทำไมทำให้เจ้าพี่ได้ส่งกลิ้วถึงขนาดนี้
ไอ้กษัตริย์ชัยพร มันบังอาจกล้าดูถูกรู้หมิ่นกิตติศัพท์พวกเราชาวเขมร มันหาว่าผืนแผ่นดินเขมรของเรา เป็นแผ่นดินบ้านป่าเมืองเถื่อนเป็นเพียงหัวเมืองเล็กๆไม่เหมาะสมที่ลูกสาวของมัน จะแต่งงานกับลูกชายของเรา
เป็นความจริงเหรอเพคะ เจ้าพี่ถ้าหากว่าดูถูกกันขนาดนี้ หม่อมฉันยอมไม่ได้นะเพคะ
เสด็จพ่อเรื่องนี้เก่าฉันณวงศ์สุวรรณ ไม่ยอมเด็ดขาดนะพี่
ถ้าหากลูกของพ่อไม่ยอม มีหรือที่ผู้เป็นพ่อคนนี้จะยอมได้เพราะฉะนั้นแล้วทหาร สั่งให้ทหารทุกหน่วยกองจัดเตรียมอาหารไว้พร้อมสับ วันนี้ข้าพเจ้า จะเดินทางบุกเข้าสู่ไตรบุรีนคร ตัดหัวชัยพรพร้อมทั้งนำตัวเนตรนภา มาแต่งงานกับลูกชายของกูให้จงได้
แล้วนี่ก้าวเองค่ะ
หม่อมฉันจะรออยู่ที่วัง
ทุกคนเตรียมตัว
ไม่ต้องห่วงพี่
ระวังตัวนะเพคะ
เชิญเสด็จพี่
ระวังตัวนะลูก
เชิญเสด็จพระยาค่ะเสด็จแม่
คิดแล้วมันเจ็บจนถึงกระดูกมันดูถูกเราแท้ๆ
เหรอ
จะยกกองทัพ เมืองเขมรไปให้ มาแลเห็นหน้า
จะทำให้มัน รู้จักว่าเราหน้ายักษ์หน้ามาร กูจะไปดัด สันดานแล้วกูจะผ่านไปด่า
มันมาดูถูกทาง จะหาหนทางเหยียบหิน ชีพมันต้องดับเดี๋ยวจะสับให้ดิ้นจะตามเหยียบหินร้องไห้
ยกทัพโยธาไม่ท้อ กระหม่อมจะขอต่อสู้ จะปาม เมื่อพูดดีๆไม่ฟัง
ดวงไม่ดีแล้วมึง
มันดันทุลังพิลึก
ทหารเจ ชาวขแมจะ กูจะเอาศึก ไปหา
พ่อคงหลับตาไม่ลง ทำไม เคลียพงจากตา
เชิญเลยนะยัง
เชิญเสด็จพี่
เช็ค
ชมการแสดงกันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ